อุบัติเหตุในชุมชน อุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์อันตรายที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจหรือไม่ได้คาดคิดมาก่อน ทำให้เกิดความเสียหายแก่ทรัพย์สิน บุคคลได้รับอันตรายทั้งกายและจิตใจ อุบัติเหตุในชุมชนหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจในเวลาและสถานที่แห่งหนึ่ง อุบัติเหตุเป็นผลเชิงลบของความเป็นไปได้อย่างหนึ่ง ซึ่งควรจะหลีกเลี่ยงหรือป้องกันไว้แต่แรก โดยพิจารณาจากปัจจัยสาเหตุต่างๆ อันที่จะนำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุดังนี้ 1. บุคคลถือเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง และเป็นสาเหตุทำให้เกิดอุบัติเหตุในลักษณะต่างๆ ได้ 1.1 เกิดความบกพร่องทางร่างกายและจิตใจ 1.2 เกิดความประมาทไม่รอบคอบ 1.3 เกิดจากการไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ การฝ่าฝืนหรือไม่ทำตามกฎระเบียบเหล่านี้ 1.4 เกิดจากความไม่รู้และไม่มีความชำนาญ 2. สิ่งแวดล้อมแบ่งออกเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น และสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ได้แก่ 2.1 เกิดจากการชำรุดของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้เครื่องยนต์ที่อาจเสื่อมสภาพ ชำรุด เสียหาย 2.2 เกิดจากสภาพดินฟ้าอากาศ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่สามารถควบคุมได้ 2.3 เกิดจากสภาพแวดล้อมอื่นๆ เช่น แสงสว่างไม่เพียงพอ เสียงดังเกินไป อากาศร้อนหรือเย็นเกินไป อาจทำให้สภาพร่างกายและจิตใจบกพร่อง
10.2 นะครับ การวางแผนและการกำหนดแนวทางลดอุบัติเหตุในชุมชน 1. การให้ความรู้อย่างถูกต้องและทั่วถึงเป็นวิธีการอย่างหนึ่งที่จะช่วยป้องกันและลดการเกิดอุบัติเหตุได้ เช่น การจัดอบรมตามหน่วยงานตามชุมชน การจัดทำเอกสารแผ่นพับใบปลิว ที่ให้ความรู้ในเรื่องความปลอดภัย 2. การเตรียมความพร้อมในเรื่องอุปกรณ์เครื่องมือ รวมถึงถนนหนทางที่ใช้ในการจราจรให้อยู่ในสภาพปกติ สามารถใช้งานได้หมั่นตรวจสอบอยู่เสมอ 3. การปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก เนื่องจากสามารถช่วยป้องกันและลดการสูญเสียได้ ต่อไปนะครับ แนวทางการป้องกันและแก้ไขอุบัติภัยในชุมชน 1. การป้องกันอุบัติเหตุจากการจราจรสำหรับผู้ใช้ทางเท้าหรือบนถนน 1. สำหรับถนนที่มีทางเท้าให้เดินบนทางเท้าโดยหันหน้าให้รถที่กำลังแล่นมา และอย่าเดินใกล้ทางรถ 2. สำหรับถนนที่ไม่มีทางเท้าให้เดินชิดริมทางขวาของถนน โดยเดินเรียงเดี่ยว สำหรับผู้ขับขี่และผู้โดยสาร 1. เรียนรู้และเคารพกฎจราจร 2. การใช้ยานพาหนะ ควรตรวจสอบสภาพรถให้เรียบร้อยทุกครั้ง 3. สวมหมวกนิรภัยและขับขี่หรือซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ 4. คาดเข็มขัดนิรภัยเมื่อใช้รถยนต์
สำหรับผู้ข้ามถนน 1 หากมีสะพานลอยควรใช้สะพานลอยทุกครั้ง 2 กรณีมีสัญญาณไฟให้ข้ามถนนจะต้องหยุดรอสัญญาณไฟและรอให้รถหยุดทั้งสองฝั่ง 3 กรณีมีทางม้าลาย ควรมองดูรถทั้งด้านซ้ายและด้านขวาให้ปลอดภัยก่อน 4 ในกรณีไม่มีสะพานลอย สัญญาณไฟจราจรหรือทางม้าลายก่อนข้ามถนน จะต้องหยุดที่ขอบถนนแล้วมองด้านขวาด้านซ้าย จากนั้นมองด้านขวาอีกครั้งว่าไม่มีรถกำลังแล่นมาจึงเดินข้ามอย่างรวดเร็ว 5. ข้ามถนนแบบเดินรถเดี่ยว จะต้องหยุดดูว่ารถแล่นมาจากทางไหน แล้วจึงเดินข้ามไปได้ 6. ไม่ข้ามถนนในที่มืดหรือสว่างไม่เพียงพอ หากมีความจำเป็นควรเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องขณะเดินข้าม และต้องระมัดระวังรถที่แล่นไปมา ให้แน่ใจว่าปลอดภัยแล้วจึงเดินข้ามไปอย่างรวดเร็ว 7. ไม่ข้ามถนนโดยออกจากจุดที่เป็นแหล่งกำบังตัวโดยเด็ดขาด เช่น ออกจากซอยรถที่จอดอยู่ หรือท้ายรถประจำทาง เพราะอาจเกิดอันตรายได้ 8. ควรหลีกเลี่ยงการข้ามถนนในขณะฝนตกหรือหลังฝนตกใหม่ๆ เพราะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุจากถนนลื่น 9. ทุกครั้งที่ข้ามถนนจะต้องเดินข้ามอย่างรวดเร็ว ห้ามหยอกล้อหรือทำกิจกรรมอื่นๆ เช่นดูโทรศัพท์มือถือในขณะที่ข้ามถนนโดยเด็ดขาด การป้องกันอุบัติภัยจากอัคคีภัย 1. รณรงค์ช่วยกันจัดระเบียบของอาคารบ้านเรือนทั้งภายในและภายนอก 2. รณรงค์ให้มีการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้า สายไฟฟ้า เครื่องจักรกลที่อยู่ในอาคารบ้านเรือนให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และปลอดภัย 3. แจ้งข่าวสารข้อมูลที่เป็นประโยชน์หรือข้อควรระวังต่างๆ เช่น สายด่วนสถานีดับเพลิง หมายเลขโทรศัพท์ 199 ให้ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าหลังจากการใช้งานทุกครั้งเป็นต้น 4. ควรจัดให้มีการฝึกซ้อมกรณีเกิดไฟไหม้ภายในชุมชน และจัดเตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับเพลิงไว้ให้พร้อม และหมั่นตรวจสอบสภาพอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ
การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน การสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนหมายถึงการสร้างพฤติกรรมความปลอดภัยและไม่เสี่ยงต่อการบาดเจ็บทั้งส่วนบุคคลและส่วนรวมในชุมชน กระบวนการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชนเป็นความจำเป็นพื้นฐานด้านความปลอดภัยที่ควรมีการดำเนินงานในชุมชน เพราะเป็นสิทธิที่ประชาชนทุกคนควรได้รับอย่างเท่าเทียมกัน หลักการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน ชุมชน เขียน หลักการสร้างเสริมความปลอดภัยในชุมชน 1. ชุมชนต้องดำเนินการป้องกันภัยอันตรายต่างๆ ที่เกิดจากปัญหาของชุมชน 2. ชุมชนต้องมีการเชื่อมโยงกับหน่วยงานหรือองค์กรภายนอกชุมชนที่เกี่ยวข้อง 3. ชุมชนต้องมีระบบเฝ้าระวังและเตือนภัยที่อาจเป็นอันตรายต่อบุคคลในชุมชน 4. ชุมชนต้องมีระบบการสำรวจความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมและพฤติกรรมเสี่ยงในชุมชน โดยนำมาวิเคราะห์ร่วมกับข้อมูลการเกิดอันตราย เพื่อได้ดำเนินการวางแผนและป้องกันและแก้ไขต่อไป 5. ชุมชนต้องช่วยกันรณรงค์และต่อต้านพฤติกรรมเสี่ยง ต่อความไม่ปลอดภัยที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชน 6. ชุมชนต้องมีระบบการฝึกอบรมหรือเผยแพร่ความรู้ ซึ่งกันและกันระหว่างคนในชุมชน 7. ชุมชนต้องมีระบบการเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ 8. ชุมชนต้องมีการประเมินการดำเนินงานที่จัดขึ้นภายในชุมชนของตนเอง โดยกำหนดตัวชี้วัดที่เหมาะสม 9. ชุมชนต้องมีการรวบรวมความรู้และประสบการณ์ที่เกิดจากการดำเนินงานสร้างความปลอดภัยในชุมชนของตนเอง
ต่อมานะครับ การประเมินกระบวนการสร้างเสริมปลอดภัยในชุมชนครับ การประเมินกระบวนการสร้างเสริมปลอดภัยในชุมชน เป็นสิ่งที่ทำให้ทราบว่าในการดำเนินงานของกิจกรรมเหล่านั้นบรรลุตามจุดประสงค์หรือไม่นะครับ และมีประสิทธิภาพอยู่ในระดับใด 1. การประเมินการสร้างเสริมความปลอดภัยก่อนดำเนินโครงการครับเป็นการประเมินช่วงแรกในของโครงสร้างของโครงการครับ เช่น การสำรวจความต้องการของประชาชน 2. การประเมินระหว่างดำเนินโครงการนะครับ เป็นการประเมินผลในระหว่างที่มีการดำเนินโครงการไปช่วงระยะหนึ่งแล้ว โดยมีการรวบรวมข้อมูล วิเคราะห์ และแปลผลเพื่อให้ทราบว่าโครงการนี้ดำเนินตามขั้นตอนได้ถูกต้องหรือไม่ครับ 3. การประเมินหลังดำเนินโครงการนะครับ ก็คือเป็นการประเมินที่ทำเมื่อสิ้นสุดโครงการแล้ว โดยนำผลการศึกษาของการประเมินในขั้นต่างๆ ระหว่างโครงการและหลังโครงการมาประมวลผลรวมกัน เพื่อให้สรุปว่าโครงการนี้มีความปลอดภัย และบรรลุตามจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ครับ
การสร้างความตระหนักเรื่องความปลอดภัยในชุมชน การที่บุคคลประพฤติด้านความปลอดภัยที่ถูกต้องได้นั้น บุคคลดังกล่าวควรต้องมีความรู้ความเข้าใจเรื่องของความปลอดภัยในด้านต่างๆ 1. สร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการป้องกันภัยอันตรายต่างๆ 2 คือปลูกฝังทัศนคติด้านความปลอดภัยได้แก่ การทำให้ตระหนักถึงความปลอดภัยว่ามีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตทำให้ผู้คนครอบครัวและชุมชนมีสุขภาพดี 3. สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย ชุมชนมีการกำหนดกฎระเบียบและปฏิบัติมีการสืบทอดพฤติกรรมด้านความปลอดภัยต่างๆ จากรุ่นพ่อแม่สู่รุ่นหลานสืบต่อไป